สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่มีการอัปเดต patch เข้ามานะครับ ก็มีอาชีพใหม่เพิ่มเข้ามา สาม อาชีพเนาะ นะครับ ที่เคยคุยไปก่อนหน้านี้แล้ว ผมมี คลิปก่อนหน้านี้ผมพูดถึงเรื่องของการ link skill ทั้ง สาม อาชีพนั้นว่า เอ่อเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้ เป็นวันที่สองเนาะหลังจากที่ อาชีพใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับ ผมจะขอไปดูตลาดกันหน่อยนะครับ แต่ว่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อวานผมไม่ได้เล่นเลย เนื่องจากว่า อุปกรณ์ผมมีปัญหานะครับ ตัว Trezor ซึ่งผมใช้มาหลายปีมากๆแล้วนะ นะครับ เพิ่งจะมีปัญหา เอ่อจริงๆน่าจะน่าจะเกิดจาก ตกพื้นนะ นะครับ คือเคยตกมานานแล้ว แล้วก็ข้างในมันเหมือนเสียงมันเหมือนเหมือนมันหลุดๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังใช้งานมาได้เรื่อยๆนะครับ จน เมื่อวานมันไม่ไหวละ มันงองแงแล้วครับ ก็คือ ใช้ไม่ได้ คราวนี้พอใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ มันเสีย มันพูดง่ายคือมันตัวมัน เอ่อ มันมองไม่เห็นตัวตัว Trezor นะครับ ผมพยายามเปลี่ยนสาย Cable Data แล้วก็ยังยังไม่เจออีกไปซื้อ สายมาใหม่ก็ไม่ไม่ได้อีกนะครับ พอดีมีตัว Trezor อีกเอ่ออยู่ในสต็อกอยู่ ผมก็เลยวันนี้ก็เลยต้องดึงมาใช้ นะครับ แกะกล่องใหม่เลยมาใช้ นะครับ ก็ แบ็กกง backup อะไรนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย restore เรียบร้อยนะครับ ก็ก็ได้กลับมาเล่น เพราะไม่งั้นเนี่ย เกมเนี้ยพอผูกกับตัว MetaMask แล้วเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราผูกกับ Trezor ด้วยเนี่ย มันจะผูกกันไปหมดใช่ไหม พอเราเข้า พอเรา Trezor เราใช้ไม่ได้เนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เข้าเกมไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เลยเมื่อวานไม่ได้เข้าเลยครับ เข้าเกมไม่ได้ นะครับ แต่ว่าจริงๆนะตัว Trezor มันทนนะ มันไม่ได้เสียบ่อยขนาดนี้ แต่พอดีผม เอ่อรุนแรงกับมันเอง แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าอยู่นานมากนะครับ ผมใช้มา มาหลายปีมากๆแล้วนะ ตั้งแต่ผมต้องบอกว่า Trezor ตั้งแต่คนที่ยังไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักเลย ผมว่าผมใช้ น่าจะ เกิน เกินห้าปีแล้วหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ตัวเก่านะครับ จริงๆมันไม่ได้เสียง่ายขนาดนั้นนะ แต่ว่า เออผมใช้รุนแรงไปนิดนึงนะครับ เก็บรักษาไม่ค่อยดี อ่าโอเค กลับมาพูดถึงของเรากันดีกว่านะ จากเมื่อวานที่ผมไม่ได้เข้ามาเลย ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้ครับ ตัว เอ่อ ตัวเกมเองผมเองก็เข้าไม่ได้ใช่ไหม มันก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ไปทดลองไปดูอะไรเลยนะครับ วันนี้มา เพราะเมื่อวานนั่งนั่งแก้อยู่นานมากเลยครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปดู Marketplace กันหน่อย ผมยังไม่ได้เข้ามาดูนะ มาดูพร้อมๆกันเลยละกัน จริงๆ เดี๋ยวผมจะถอนเงินด้วยนะคงต้องทำคลิปถอนเงินด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนเหรียญด้วยนะครับ ไม่ได้ทำมานานละ ต้องบอกว่าผมไม่ได้ถอนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องต้องถอนสักหน่อยนึงนะครับ อ่ะ โอเค เอ่อ อ่ะ เราไปดู อันแรกก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีวาน อีวาน อีวาน ขอโทษที ไปดูอีวานครับ แล้วก็ไปดูราคาที่ต่ำที่สุดก่อนละกันนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สามแสน กว่าๆนะก็ถือว่าโอเคครับ ผมขอไปดูเลเวลสูงสุดหน่อย โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบ เล่นกันยังไงครับเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ ไวมาก ในตลาดมีทั้งหมด หกสิบหก ตัวนะครับ อันนี้ก็ไม่แปลกอะไร เพราะว่าตอน ตอนที่ เอ่อ เมื่อประมาณสักต้นเดือนเนาะ มีอาชีพใหม่เข้ามาเนี่ย สามอาชีพแรกเนี่ยนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณ หกสิบ กว่าตัวไม่ถึงร้อยตัวนะครับ อยู่ในตลาดเนี่ย โอ้โห แต่ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่เขาเล่นกันยังไงครับเนี่ย โหดมาก อ่ะ โอเค ถัดไปนะครับ เราไปดู Luminous นะครับ Luminous ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เลเวลสูงสุดผมขอดูก่อนนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหมือนกัน ประมาณ อ๋อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ด้วย โอ้โห สุดๆไปเลยครับ เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เล่นเพียงแค่หนึ่งวัน ทำได้อย่างไรนะครับ อ่ะ โอ้โห เห็นแล้วอึ้งไปเลยครับ ว่าทำได้ ทำได้ ทำได้อย่างไร โหดมาก อ่ะ มาดูเชดอีกอันหนึ่ง เอ่อ บางคนเรียกเชด บางคนเรียกเชดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงไงนะ ผมออกเสียงเชดนะ อ่ะ อาชีพนี้ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน ต้นๆ เนาะ สามแสนสอง สามแสนสาม ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณ สามแสนสอง นะครับ ตัวละครถือว่ามีคนเล่นเยอะนะ เอ่อ เก้าสิบสาม ตัวนะครับ ที่ขายอยู่ในตลาดนะครับ เลเวลสูงสุดผมขอรูดลงมาเลยนะกันนะครับ จะได้ จะได้เร็วนิดนึงนะครับ อยู่ที่ ฮะ ร้อยห้าสิบสี่ ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ วันเดียวนะ ร้อยห้าสิบสี่ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ วันเดียว ร้อยห้าสิบสี่ ทำได้ไงครับเนี่ย โหดจัด สามล้านแปดนะ <laughs> โอ้ ใครที่ขี้เกียจเล่นนะ มามีเงินหน่อยมาซื้อได้เลยครับ โอ้โห ต่อได้เลยอ่ะ ผมขอดูข้างในนิดนึงได้ไหม อ่าโอเค เป็นเงินไม่มีไม่เป็นไรก็ไม่แปลก โอ้โห แต่ว่า ability ก็ ability ก็โอเคครับ ability ก็อ่ะอยู่ในอยู่ในเรทสี สีฟ้านะครับ ก็คือระดับแรแล้วก็สีม่วงระดับ epic ก็ ไม่ได้ถึงกับดีอะไรแต่ก็โอเค นะครับ ไม่ต้องคาดหวังในตรงนี้หรอกครับ คาดหวังเลเวลอย่างเดียวพอ ถ้าด้วยราคานี้นะ คาดหวังเลเวลอย่างเดียวพอ เลเวลสูงมาก แล้วตรงตรงนี้เนี่ยเราไปเราไปสร้างเอาได้ คือ ถ้าเลเวลสูงนะ เราก็ไปลุย ไปลุยบอส ไปลุยอะไรก็เก็บ แต้มอะไรก็ก็มาอัพตรงนี้ที่หลังได้ไม่เป็นไรเนาะ เออ โอเค โห อึ้งไปเลยครับ ร้อยห้าสิบสี่ สุดยอดครับ อันอื่นผมยังไม่ได้ไป ดูให้เนาะ พวกไอเทมมาใหม่หรือแม้แต่กระทั่ง เอ่อ patch note อะไรต่างๆ เดี๋ยว เดี๋ยวว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมานั่งรีวิวให้ฟังละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นคลิปนานแล้วเดี๋ยวผมขอเล่นไปด้วยละกันเนาะ แต่ว่า ดูคร่าวๆนะครับ ดูคร่าวๆ ตรงนี้ พอเรากดดาวตรงนี้มานะครับ ก็ยังยังอยู่นะครับ ไอเรื่องของ Hero Fiesta นะครับ ผมเองไม่ได้เล่นไปหนึ่งวันนะจริงๆต้องบอกว่าทั้งหมดอ่ะสามวันแล้วไม่ได้เล่น นะครับ ไม่ได้เก็บตรงนี้สามวันแล้ว มีวันนึงไม่ค่อยสบายด้วยก็เลย ไม่ได้เล่นนะครับ เล่นไม่ไหวจริงๆนะครับ แล้วก็โอเค วันนี้น่าจะน่าจะได้เก็บ ตามนี้แหละนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มานานนะ อาจจะมาแค่แป๊บๆนะ เอ่อ เดี๋ยวผมขอเล่นไปเลยแล้วกันเนาะ ผมขอเก็บ ฮอนเทลหน่อย โอ้แต่พูดถึงตลาดเมื่อสักครู่นี้โหดมากจริงเนาะ เลเวลแบบ วันเดียวเล่นกันได้ไงอ่ะ โอ้โห เหลือเชื่อ นี่เล่นเป็นเดือนแล้วอะเลเวลยังอยู่แค่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอยู่เลย อ่ะ มา แต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แล้วนะ ก็เอามาแค่ตีบอส นิดๆหน่อยๆพอครับ เพราะว่า หลักๆแล้วเนี่ยไปเล่นตัว Marksman ผมว่า Marksman ก็ยังเป็นอะไรที่ยังยังเล่น ตามคอนเทนต์ต่างๆได้อยู่นะ จริงๆมีคอนเทนต์ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ มีระดับบอส เอ่อใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ยังไม่ได้มีเวลาไป สรุป patch note ให้เลย นะครับ แต่ว่าใครจะมาเล่น คือใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็จะต้องโหลด patch ใหม่เนาะอืม อย่างผมเองเนี่ยวันนี้เพิ่งจะเข้ามา เพราะว่าอย่างที่บอกคือมีปัญหาเรื่องของอุปกรณ์ก็ก็ต้องมานั่งดาวน์โหลด patch ใหม่ นะครับ เมื่อวานผมเองลองจะลองสมัครตัวใหม่เพราะว่ากะว่าจะลองตัวที่ไม่ไม่ต้องคือเมื่อวานยังไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์อะไรพังยังไงนะครับ ก็เลยว่าจะลองเอา ไอ ดี อื่นเพื่อมาโหลด เพื่อมาโหลดไอ้นี้ก่อน เพื่อมาโหลด patch ก่อนนะครับ แต่ปรากฏว่า สมัครและเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่า จำเป็นจะต้องยืนยันตัวตนครับ เออจำเป็นจะต้องยืนยันตัวตน ซึ่ง คือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าถ้าใครที่มาเล่นตอนแรกๆเลยนะ ตอนแรกๆเลยนะครับ เราสามารถที่จะเล่นได้โดยที่ไม่ต้องยืนยันตัวตนเนาะ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่เขาเปิดให้ยืนยันตัวตนนะครับ ก็จะเป็นพวกบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตนะครับ นะก็ต้องถ่ายเขาดูจะสแกนหรือจะถ่ายจากจากเอ่อจากคอมไม่ได้นะครับ เราต้องใช้มือถือยืนยันเนาะ เราจะถ่ายจากหน้าจอหรืออะไรนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องถ่ายจริงๆเท่านั้นนะครับ เมื่อวานก็ลองอยู่นะครับ แล้วก็ แต่พอดีมันมันมันใช้ไม่ได้เพราะว่าผมใช้บัตรประชาชนตัวเองเอ่อสมัคร ไอ ดี แรกไปแล้วเนาะเออมันก็เลยใช้ซ้ำไม่ได้นะครับ แต่ก็ทำให้รู้ว่าตอนนี้มันมันเข้ามันเข้าเกมเล่นไม่ได้แล้วล่ะ คือถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่น มันลองเล่นไม่ได้แล้วนะครับ คือมันต้องยืนยันตัวตนก่อนเล่นนะ เออ มันต้องยืนยันตัวตนก่อน นะครับ ผมว่าดีหรือไม่ดี ผมว่าดีนะ คือก่อนหน้านี้มันจะมีปัญหาเรื่องบอทแบบเยอะมาก คนปั้น คนปั้น ไอ ดี มาขายเยอะมากเลย จะบอกว่า ไอ ดี ไม่ใช่หรอก คือปั้นตัวละครมาขายเยอะมากเลย นะครับ มันทำให้ตัวละครมันล้นตลาดด้วย นะครับ แล้วก็ราคามันก็ตกด้วย นะ อย่างหนึ่งมันทำให้คนที่เปิดบอทเนี่ย มันทำให้คนที่เล่นปกติครับ เขาไม่สามารถที่จะเก็บ quest เก็บเลเวลได้เลยนะครับ เพราะว่าเปิดไปตรงไหนก็เจอแต่บอทครับ บางครั้งเขาต้องการที่จะ เอ่อ ที่จะเก็บ quest นะครับ ทำ quest ให้เสร็จ มันทำไม่ได้ครับ อย่างตี เอ่อ ตี monster บางตัวเนี่ย ให้จะต้องให้ครบตามที่เขาบอกใช่ไหมครับ ปรากฏมันตีไม่ได้เลยครับ ผมเคยลองแล้ว คือบางคนเขาตั้งบอทแบบ บอทเกิดปุ๊บ ตีทั้ง map บอทเกิดปุ๊บ ตีทั้ง map เราตีไม่ทันครับ เราตีไม่ทันบอทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็เป็นการ กำจัดบอทได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เอ่อ เห็นด้วยนะครับกับวิธีการนี้ เนาะ ก็จริงๆคลิปนี้ผมอาจจะมาไม่นานนะ เพียงแต่ว่าแค่ต้องการมาดูตลาดเฉยๆว่า ราคาในตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันแรกก็โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ แต่ถามว่าแพงไหมผมว่าโอเคนะ คือถ้า ถ้าได้ขนาดนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเราเองเล่นทั่วๆไปนะครับ เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ผมว่า ผมว่ายากนะ ผมว่ายากจริงๆ แต่แบบ โดยที่แบบไม่มีของไม่มีอะไรเริ่มต้นใหม่อ่ะ เอา หนึ่งร้อยสี่สิบ ยังยากเลยนะครับ สำหรับคนเล่นทั่วๆไปเนาะ ผมเองเล่นเคยเล่นทั้งวันนะ เต็มที่ก็ได้แค่เปลี่ยนอาชีพอะ เปลี่ยนอาชีพก็ ก็เบื่อแล้วอะ มัน มันนั่งตีมันเบื่อนะครับ โดยที่ไม่มีของอะไรเนาะ เริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ ก็ ผมว่าถ้าใครที่ขี้เกียจเล่นตอนเริ่มต้นนะ ถ้าพอมี เงินหน่อยก็ ก็ไปซื้อในตลาดได้ไปลองเล่นดู แล้วก็พวกนี้มันก็ขายได้เนาะ เออ แต่ว่า บางคนอาจจะไม่ชอบนะ อาจจะชอบเล่นเองก็แล้วแต่เนาะ อย่างผมเองถ้าเล่น Marksman เนี่ย ผมขี้เกียจไปเริ่มต้นใหม่ ผมก็ไปซื้อมาในตลาดนั่นแหละ จริงๆผมเล่นใหม่อ่ะ ผมเล่นแค่ แค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละนะที่ผมเล่นอยู่นะครับ ตัวอื่นเคยเล่น เต็มที่ก็เปลี่ยนคลาสแล้วก็ไปขายเลยนะก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีปั้นอะไรต่อ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องเงินเดี๋ยวผมว่าผมจะถอนด้วยนะครับ คือผมเป็นสายแบบ ลงทุนต่ำแบบต่ำมากนะครับ แทบจะเรียกว่าสายฟรีได้เลย เพราะฉะนั้นพอ พอมี เล็กน้อยหน่อยก็คิดว่าเนี่ยเนี่ย ผมก็เล่นไปเรื่อยเนี่ยได้ คือบางครั้งวัน วันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกเนี่ย อยู่หลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ย บางวันก็หลักแสนก็แล้วแต่วัน ก็เก็บ เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมว่าจะถอน นะครับ ถอนสัก ตอนนี้ถ้ามีอยู่สักสองล้านแปดก็จะถอนสัก สองล้านอะไรเงี้ย คือถอนไปเล่นๆอย่างนั้นแหละนะครับ เพราะว่าเราก็ถือว่าเราเล่น คือเราเอิร์นเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เล่นเพื่อเอิร์นอะไรเงี้ย ก็คิดว่า คิดว่า น่าจะใช้เงินที่เหลือประมาณ แปดแสน เนี่ยไปต่อยอดได้ประมาณนั้น โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เราไปสำรวจตลาดเล่นๆนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ